สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์ พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแฟนแฟนชาว YouTube สวัสดี FC ช่างโรจน์ทุกท่านนะครับ สบายดีพี่น้องเมื่อทุกหม่องทุกบอนเด้อครับเด้อ เมื่อนี้พบพ้อกับช่างโรจน์อีกแล้วครับ เมื่อนี้จะพามาปูกระเบื้องครับผมขนาดก็ 30คูณ30เซนติเมตรนะครับเด้ออันดับแรกก่อนจะปูเราก็วัดความยาวความกว้างของห้องก่อนครับ เพื่อหาไซส์หาลายนะครับเนาะ อันนี้ช่างโรจน์หามาแล้วครับ ความกว้างของห้องนี่ได้ที่2เมตร42ด้วยครับเด้อ2เมตร42นี่ครับ ถ้าเราวางมาประชิดจากฝั่งโน้นมา วางมาเรื่อยๆครับ ระยะห่างก็ที่2มิลครับผม มันจะเหลือเศษอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เหลือเศษอยู่2เซนนะครับเนาะอันนี้คือต่อแบบต่อง่ายๆครับผมถ้าเอาชิดฝั่งนี้ มันก็จะเป็นเหลือเศษอยู่ฝั่งพุ่นครับผม2เซนคือกัน สูตรช่างโรจน์กับสิแบ่ง ครึ่งห้องครับผม แบ่งที่ครึ่งห้องก็จาก2เมตร42หาร2ก็จะได้121เซนติเมตรนะครับเนาะ ช่างโรจน์กสิถอดแผ่นครับผมช่างไข่ต้มลองสาธิตให้ดูครับ เมื่อนี้อยู่กับช่างไข่ต้มเหมือนเคยครับผมจากนั้นเรา ก็จะใส่ที่ครึ่งนี้ครับ เอาครึ่งตรงนี้ครับนี่ครับ บัดนี้ต่อมาครับบัดนี้ นี่ครับ ลองห่างที่2 มิล ช่างโลดเอาสมมุติว่า กระเบื้อง30แบ่งครึ่งก็จะเหลือ15เซนนะครับเนาะก็เอา15เซนมาใส่ตรงที่จุดเมตร21นี่ครับ มันก็จะเหลือเศษ 14.5 14 เซนติเมตรกับ5 มิลนะครับผม ที่นี่เขากับแผ่นนี้ <coughs> มันก็จะเหลือเศษซ้ำกันครับพี่น้อง พอไปฟังพูนก็จะเหลือเศษที่ 14.5 ซ้ำกันเห็นว่า แผ่นหนึ่งเขาจะได้ตัดใส่ ได้ทั้งสองแผ่นนะครับผม ใส่ได้ทั้งมุมซ้ายและก็มุมขวานะครับเนาะ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆจากช่างโลดนะครับเด้อ ครับผม อันนี้ก็ต่อเข้าไปเหมือนกันครับชิดเข้ามาอีกครับ ชิดเข้ามาอีกครับ ระยะห้องระยะร่องกระเบื้อง อยู่ที่2 มิลนะครับ นะครับมันก็จะเหลือเศษ ที่ 14.5 เหมือนกัน นี่ครับ ทบทวนอีกนะครับถ้าท่านใดยังไม่เข้าใจ แบ่งครึ่งแผ่นนี่ครับจะได้15เซนแล้วก็เอา15เซนมาใส่อยู่จุดศูนย์กลางของห้องนะครับเนาะจุดศูนย์กลางที่121เซนติเมตรนะครับนะครับก็ไล่ออกเศษไปอยู่ด้านข้างเศษไปอยู่ ทางซ้ายและทางขวานะครับผม มันก็จะได้เศษที่ เท่าๆกันครับผม โอเคเดี๋ยวช่างโหลดพามาปูเนาะอันดับแรกครับผม ก็จะใส่น้ำก่อนครับผม ช่างไข่ต้มสาธิตก่อนนะครับ นี่ครับใส่น้ำแบบนี้เลย ใส่น้ำให้ทั่วๆเลยครับแต่ก่อนที่เราจะปูก็ สักคืนหนึ่ง เราก็จะราดน้ำไว้ครับให้น้ำมันอิ่มตัวครับผม พอยามมื้อเช้ามันแห้งเราก็จะมาพรมมาใหม่นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับผม ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว เราก็ทำความสะอาดแล้วก็ยาแนวเลยนะครับเด้อ ยาแนวนี่ก็เราก็ใช้ ปูนกาว ยาแนวทั่วไปนี่แหละครับ ผสมกับน้ำนะครับเนาะ ผสมกับน้ำแล้วก็นี่ครับ ยาแนวด้วยระบบดาวเทียมครับผม รองเท้าดาวเทียมครับ ตัดมาแล้วก็ ตุ้ยแล้วเราก็แปะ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 เลยครับ ไม่ต้องซีเรียสครับผม พอเราแปะตรงนี้นะครับนี่เราก็กวาดปั๊บกวาดปั๊บนะครับ ให้เหลือ น้อยที่สุด ตอนนี้เราก็กวาดร่องนี้ไปครับ กวาดไป ใส่ให้เต็มนะครับ ใส่ให้เต็มร่องเลยยัดเข้าไปเลย นี่ครับ ยัดเข้าไปอย่างนี้ครับ แปะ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 ไปอย่างนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็ลากเลยปื๊ด ปื๊ดปื๊ดปื๊ด นี่ครับ สักพักเราก็ ใช้ฟองน้ำนะครับ ใช้ฟองน้ำบีบพอหมาดๆนะครับนี่ครับ ฟองน้ำนี่ครับ ร้าน วัสดุ ทั่วไปมีขายครับ เราบิดพอมันมาดเราก็เช็ดเลยครับ นี่ครับ นี่เราก็เช็ดเลยนี่ครับ เช็ดเลยตรงไหนมันไม่ติดเราจะเห็นครับ เราจะเห็นเลยมันไม่ติดเราก็ ใส่ ปูนกาวยาแนวเข้าไปใหม่ครับ แนะนำให้ ยาแนวแล้วทิ้งไว้สักพักนะครับแล้วเราค่อยมาเช็ด แต่อย่าปล่อยให้แห้งนานนะครับถ้าแห้งนานแล้วเราจะเช็ดออกแบบลำบากนะครับ นี่ครับ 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 มันก็จะสวยงามแบบนี้ นะครับผม ตรงไหนมันไม่เต็ม เราก็ ใส่ปูนเข้าไปครับ นี่ครับ ตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้มันยังไม่เต็มใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ครับ เราใส่เข้าไปแล้ว เราอย่าเพิ่งเช็ดนะครับ เราทิ้งให้เขามันหมาดสักนิดนึง ครับผมหลังจากที่ช่างโลดกับช่างไข่ต้มทำการปูกระเบื้องก็ เป็นที่เรียบร้อยครับผม สีชมพู กระเบื้องเมิดครับผม กระเบื้องเมิดก็เลยปูมาแล้วครับ นี่ครับ เหลืออยู่น้อยเดียวเหลืออยู่ประมาณ2 กองกว่าๆเกือบ3 กองครับผม บ่าวนิพนธ์กับบ่าวอีกำลัง ไปซื้อมาให้อยู่ครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามครับผม อันนี้ก็เป็นห้องของน้อง TL ด้วยครับเด้อ ห้องน้อง TL นี่เป็นสีชมพู เพราะว่าจะเป็นห้องคิตตี้สีชมพูว่าซั่น อันนี้ก็ ส่วนอื่นๆ ก็บ่มีหยังครับ รายการอื่นก็ยังห้องน้ำ อันนี้ก็คือสุขภัณฑ์ครับผม สุขภัณฑ์คอตโต้ ห้องน้ำก็เรียบร้อยครับผม เหลือปูพื้นนะครับเนาะ เหลือปูพื้น บุผนังก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือปูพื้น มื้ออื่นก็ว่าจะลงพื้น ลงปูพื้นแล้วครับ นี่ครับ ใส่คิ้วสวยงาม นี่ครับ ผนังก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม ผนังสูง 2 เมตรนะครับเด้อ ความสูงของผนังห้องน้ำเนี่ย 2 เมตร นี่ครับ สวยงาม โอ้ คัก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  มื้ออื่นก็จะลุยใส่พื้นครับ จับระดับ หาระดับ อันนี้เป็นรูอ่างนะครับเด้อ อ่างล้างมือ ท่อน้ำทิ้งอ่างล้างมือก็จะไหลลงรูนี้ ส่วนฮูนี่ก็จะเป็นสต็อกวาล์วของฝักบัวครับผม สต็อกวาล์วใส่นี่ ฝักบัวก็ย่อยย้ำยางมานี่ หาเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีสายออกมาแล้วเรียบร้อยครับผม ซึ่งบ่าวนิพนธ์กับบ่าวเอเพิ่นก็ปล่อยสายไว้ก็ พอใส่เสร็จสรรพก็เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะมาติดนี่ ก็ฝักบัวก็สิอยู่ น่าสิอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สิ <coughs> อาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ มื้ออื่นช่างโรจน์ก็ต้องสิได้หาระดับครับผม หาระดับความสูง ตรงนี้จะมีสองขยักด้วยครับเด้อ นี่ครับ เป็นขยักส่วนแห้ง ขยักแรกนะคือเป็นโถชักโครกที่อยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ สายท่อน้ำดีเข้าหม้อน้ำ หรือว่าสายชำระก็จะมาอยู่นี่ ช่างบางท่านอาจจะว่า เอาเป็นทำไมถึงมีรูเดียว เพราะว่าช่างโรจน์จะใช้สต็อกวาล์วแบบสองทางเนาะครับเนาะ สต็อกวาล์วแบบสองทางก็คือทางหนึ่งก็จะไปหม้อน้ำของชักโครก อีกทางหนึ่งก็จะแยกออกมาเป็นสายชำระนะครับเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนอุปกรณ์ อุปกรณ์แยกสองทางยังบ่ค่อยมีเพิ่นก็เลยต้องมีสองฮูนะครับเนาะเพิ่นจะมีไอ้หัวเกลียวในแบบนี้เป็นสองฮูเฮียงกันล่องซ่องนี่นะครับเนาะอันนึงก็เข้าหม้อน้ำอันนึงก็เข้า สายชำระ ทุกวันนี้ใช้รูเดียวครับผมนี่ครับ ไปเลยครับเดินเข้าไปในห้างโกลบอลหรือว่าห้างไทยวัสดุอย่างหรือว่าร้านวัสดุต่างๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นโฮมมัพโฮมโปรมีครับ ซื้อก๊อกแยกสองทางหน่อยสิครับหมุนเข้าไปปึ๊บ ก็จะมีวาล์วอยู่ตรงนี้นะครับเนาะอันนึงก็จะไปซ้ายอันนึงก็จะไปขวาเฮากันแยกออกเลยครับ ไม่ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนต้อง มีสองหู <coughs> ส่วนอ่างนี่ก็จะติดที่หลังครับผมติดที่หลังเมื่อปูพื้นเสร็จหมดแล้วครับ นี่ครับ ที่มีสองขยักนี่ก็คือ ขยักแรกก็คือเป็นขยักชักโครก ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่แห้งนะครับเนาะจะบ่เปียกนะครับเนาะอันนี้จะเป็นที่แห้งๆนะครับส่วนขยักที่สอง ก็จะเป็นขยักของห้องอาบน้ำนะครับเนาะ ปูกระเบื้องเสร็จหมดแล้วครับก็จะได้ดีไซน์ออกจะเป็น ม่านกั้น เป็นอาจจะเป็นม่านอลูมิเนียมหรือว่าจะเป็นม่านอะคริลิกหรือว่าจะเป็นม่านกระจก จังใดกะจังฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับเนาะ กำลังออกแบบกำลังดีไซน์กันอยู่ครับว่าจะเอาวัสดุอันไหนดี ครับผม ส่วนห้องนี้ <coughs> ช่างไข่ต้มกำลัง ทำความสะอาดครับผมนี่ครับกำลังเช็ด ปูนยาแนวโอ้สวยครับนี่ครับ ยาแนวออกมาแล้วสวยเลยทีเดียว ทีนี้ก็เหลือใส่บัวแล้วก็ ทำสีทาสีแล้วก็ใส่ฝ้าเพดานก็จะเป็นเซตซับครับ ของบ่าวในพลหนึ่ง โอ้ครับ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 ผม ครับกระเบื้องกันลายงามสีสันสดใส โอ้ คนนะครับ เหมือนกับเข้าโรงแรมหรือว่าเหมือนกับเข้าไปในสปานะครับ สถานที่สปานะ
ได้คนหนึ่งอีก ได้ถึงกันไปนี่
สถานที่สปานี่ก็คือนี่ครับกระเบื้องมันจะเป็น แผ่นลายนูนตะปุ่มตะปำนะครับ
เวลา เหยียบ เท้าเราจะสัมผัสได้ ในลายนูนตรงนี้นะครับเนาะที่เพิ่นสารลายขัดมันนี่ครับนี่ครับ เท้าของเราก็จะสัมผัสได้
โอเคครับผมคลิปนี้ช่างโลดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณเมิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามรับชมอยู่ บ่ว่าสิเป็นผู้อยู่ทางเมืองไทย บ่ว่าสิเป็นอยู่ทางเมืองลาว หรือว่าอยู่ทางต่างแดนไกลบ้านกะ ช่างโรจน์ก็ขออวยพรให้อยู่ดีมีแฮงสุคนเด้อครับเด้อ กินข้าวแซ่บนอนหลับ สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเด้อครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ พบกันใหม่มื้ออื่นครับ เวลาประมาณเดียวกันนี่แหละครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ